สิงห์หนุ่มตะลอนทัวร์
พี่แนะนำตัวก่อน
ครับสวัสดีครับ ผมนัทครับ ถ้าในวงการปลาคาร์ฟจะเรียกว่านัทคุงครับ
นัดคุง
ใช่ในวงการ
เริ่มจากปลาคาร์ฟมาก่อน
ครับ
แล้วก็มาเป็น บอลลูน
บอกครับก่อนหน้านี้เราเลี้ยงปลาคาร์ฟกันมาก่อนเราเลี้ยงที่เมืองไทยด้วย แล้วผมมีฝากเลี้ยงที่ญี่ปุ่นด้วยก็บอกว่าเราโตมาจาก ประกวดปลาคาร์ฟน่าจะมี 20 ปี พื้นฐานการดูเอามาประยุกต์ใช้ อาจจะละเอียดมากกว่าเพราะปลาเขาตัวเล็กกว่า
มันเหมือนกันไหม
ผมว่าเหมือนกันนะในมุมหนึ่งในส่วนของสีสันมัน แต่มันจะมีแตกต่างที่ผมชอบเนี่ย แตกต่างตรงที่ว่าปลาคาร์ฟมันจะว่ายแบบมีสง่าแต่ถ้าสมปลาบอลลูนมันจะว่ายแบบดุกดิกดุกดิกมันน่ารัก
แล้วเริ่มบอลลูนมากี่ปี
ประกวดกันเนี่ยเพิ่งจะมีประกวดสนามแรก อย่างล่าสุดที่ผมได้รางวัลเป็นสนามสองมันจะ
ลองพูดถึงตลาดปลาบอลลูนหรือว่าใน มุมมองของเราว่ามันเป็นยังไง มันไม่ใช่สิ่งใหม่นะบอลลูนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนเพาะปลาขาย แล้วบอลลูนผมก็ทำแต่ผมไม่เคยเจอสวยอย่างนี้ ที่มาเป็นยังไง
อ๋อจริงๆปลาตัวนี้อย่างที่บอกแหละครับ มันพัฒนาสายพันธุ์ของมันเองอยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็ค่อยพัฒนาจนสวย เราจากฟิลิปปินส์มา
ทำไมต้องเป็นฟิลิปปินส์ทำไมบ้านเราไม่ทำไม่พัฒนา
จริง ๆ ผมว่าบ้านเรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ แต่เนื่องจากฟิลิปปินส์น่ะเขาพัฒนามาก่อน บอลลูนมันยังเป็นวงแคบใช่
คือกำลังบอกว่ามันมีสวยกว่านี้
มีสวย
ผมอยากรู้ราคานิดนึง
ต้องบอกอย่างนี้เลข6 หลักแล้วกันครับ
เลข6 หลักไอตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ6 หลัก
แล้วเราตัดใจซื้อหรือยังไงอะไรยังไง
ใช่คือจริงๆอย่างที่ผมเป็นคนชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วมีพื้นฐานปลาคาร์ฟอยู่แล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับปลาคาร์ฟผมว่า มันก็ราคาไม่แพงมากในมุมผมก่อนนะครับ ในส่วนของด้วยตัวของมันเองอะครับ มันอย่างที่บอกว่าปลาในเมืองไทยเราจะเห็นว่าปลาบอลลูนเหมือนกันเป็นม้าลายเหมือนกันแต่ตัวมันจะเล็กมันจะไม่ใหญ่อย่างตัวนี้ครับจะเห็นปะว่ามันใหญ่มาก ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบให้เห็นนะปลาบ้านเราเหมือนลูกมันเลยไอ้นี่เหมือนพ่อมันเลย ซึ่งอายุมันใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็สีของมันอ่ะ ผมว่าความขาวของมัน ผมว่ามันขาวแป้งที่สวยมาก ดำที่สีดำแบบหมึกจีนที่ชัดเจน ซึ่งไม่ได้ดำเหมือนเขม่าเมืองไทยเรา
ชัดๆว่าที่มาเนี่ย เราไปติดต่อซื้อยังไงอะไร
แล้วอย่างเงี้ยครับผมจะรู้จักน้องแจ็ค SJ Molly
ครับ
ไปเจอตัวนี้พอดีเขาก็ถ่ายคลิปส่งผม ผมก็บอกโอเค เพราะว่าผมว้าวมากตั้งแต่ปิดเราจะเห็นว่าปลา ตัวมันใหญ่อยู่แล้ว แต่กระโดงอ่ะมันเท่าตัวมันเลย กระโดงมันสูงเราก็เลยบอกเอ้ยตัวนี้สวยแล้ว ผมว้าวตรงที่ว่าสีของมันที่ขาวมากกับความใหญ่ของตัวปลาเสร็จพอตกลงซื้อกันแล้วเขาก็ทางฟาร์มเขาก็บอกว่าเขาอ่ะ จะขอประกวด เราก็เลยปล่อยประกวด มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าตัวนี้ดันไปได้แชมป์ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์ ก่อนที่จะเอาเข้ามาเมืองไทย ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยผมตั้งใจอ่ะจะเอามาประกวดที่เมืองไทย ไม่ได้ประกวดที่ฟิลิปปินส์แต่เพียงจังหวะว่าปลามันอยู่ที่ฟิลิปปินส์พอดี มันก็เลยมีโอกาสได้ประกวดที่ฟิลิปปินส์บอกว่าตัวนี้สวยที่สุดในฟิลิปปินส์เลย
เมืองไทยเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นบอลลูนประกวด ใช่ไหม
ใช่ครับมันเพิ่งเริ่ม
อันนี้คือก้าวใหม่ของประเทศไทยไหม
ใช่ผมว่าก้าวใหม่เลยทุกอย่างใหม่หมดครับแม้กระทั่งการตัดสินว่าแบบไหนให้คะแนนยังไงผมว่าอันนี้ก็ใหม่นะครับสีแบบไหน
แล้วเราให้คะแนนยังไง
เองครับผมเห็นคะแนนหลักอะครับจะให้จากทรงของมันก่อนครับ
เดี๋ยวเราพูดถึงอดัมนิดนึงว่าอดัมเป็นก้าวแรกให้เราก้าวมายังไงอดัมเล่านิดนึงทำไมถึงเป็นบาบอลลูนทำไม
สวัสดีครับในเรื่องของการจัดงานซึ่งเป็นครั้งแรกในสนามกรุงเทพนะครับที่ศูนย์การค้าธัญพาร์คเนี่ยแหละครับนี่ครับคือคาดหวังว่าจะมีคนร่วมสนุกในกิจกรรมเราเนี่ยมีปลามา200ตัวเราก็ดีใจแล้วเพราะถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วเรายังใหม่เราไม่มีความรู้
ครั้งนี้เราได้กี่ตัว
ครั้งนี้ได้ประมาณ600ตัวครับ
แต่นัดคุงนี้ได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องเรียกว่ามันได้ Best of Show ครับคือสวยที่สุดในงานนะครับแต่ก่อนเอาที่หนึ่งทุกตัวมารวมกันแล้วคัดว่าสวยที่สุดของที่หนึ่ง เอาแต่ที่หนึ่งแต่ละสายแหละครับ
The Best
ใช่ครับ สนามนี้เรียกว่า The Best of Show นะครับ
คือต่อไปเราจะต้องพัฒนามากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในการวงการปลาบอลลูนบ้านเรามันจะ Amazing ขึ้นเยอะ
ผมว่าน่าจะไปต่อได้เยอะคือเรื่องปลาสวยงามต้องยกให้เมืองไทยนะผมมองนะผมมองมันเหมือนศิลปะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบมูลค่าผมว่ามันลำบากแต่
ขอบคุณมากอดัมคุณนัทมีอะไรจะทิ้งท้ายสำหรับวงการปลาอันนี้บ้าง
ผมฝากเพื่อนๆที่จะเข้ามาครับผมอยากให้ เลือกปลาที่ body ครับสายที่อยากประกวดผมอยากให้เน้นปลาตัวกลมๆมาก่อนมันเป็นต้นน้ำที่ไปทำอย่างอื่นต่อได้
อย่างว่าใหม่ของบ้านเราที่ยังไม่เคยมีการประกวดยังไม่เคยมีการประชันอะไรแบบนี้มาก่อน
ใช่ครับเพราะอย่างที่ผมบอกมาสักครู่ว่าในเมื่อเราได้สายพันธุ์ดีเข้ามาละเราก็เอาเก็บมาทำกันต่อ
โอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับคุณนัท
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ